วันนี้เน้นให้เลยกับ 3 สินเชื่อวงเงินสูง เป็นหลักแสนและอาจได้ถึงหลักล้านสำหรับบางคนที่มีคุณสมบัติที่ดี ถูกกฎหมายไม่ต้องมีสลิปเงินเดือน จะเป็นใครมาจากไหน เงินมากเงินน้อย ให้ได้หมดถ้าต้องการ ว้าว สวัสดีครับ Offline Channel นะครับ ช่องทางการกู้ยืมเงินและสินเชื่อที่น่าสนใจต่างๆนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงสินเชื่อสัก 3 ตัว ที่ให้วงเงินได้สูงสุดเป็นหลักแสนนะครับ หรือว่าบางคนบางคุณสมบัตินะครับ อาจจะได้ถึงหลักล้านเลยก็เป็นได้ ผ่อนชำระคืนก็สบายครับ ได้ยาวๆหลายปีด้วยกัน ใครที่กำลังรู้สึกว่าเงินไม่พอใช้หมุนเงินไม่ทัน มีหนี้สินล้นตัวนะครับ อยากจะหันไปหาเงินกู้นอกระบบเหมือนแต่ก่อน ก็รู้สึกกลัว รู้สึกว่าอนาคตเราจะแย่ ไม่ต้องกลัวอีกต่อไปครับ เดี๋ยววันนี้เรามีมาช่วยกันครับ กับที่ที่เราจะบอกในวันนี้นะครับ เขาให้กู้กันได้ตั้งแต่หลักหมื่น อาจจะสูงได้ถึงหลักล้านเลยก็ว่าได้ ผ่อนได้นานสูงสุดตั้งแต่ 8 ถึง 10 ปีด้วยกันนะครับ ยาวๆกันไปเลย ตามอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 0.5% นะครับ ถึง 1% ต่อเดือนเพียงเท่านั้นเอง มีสินเชื่อให้เลือกใช้บริการกันหลายประเภทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าใช้หลักประกันนะครับ หรือว่าไม่มีหลักประกันก็สามารถที่จะกู้ยืมกับที่นี่ได้นะครับ ใช้วงเงินได้ทั้งการลงทุนในธุรกิจ หรือจะนำวงเงินตรงนี้นะครับ ไปแก้ไขปัญหาหนี้สินให้กับตัวเองก็ได้ กับ 3 สินเชื่อที่เราจะบอกในวันนี้นะครับ เขาเป็นสินเชื่อเพื่อช่วยเหลือคนตัวเล็กๆ อย่างหลายๆคนนะครับ ที่หาเช้ากินค่ำนะครับ มีรายได้ที่น้อย เป็นสินเชื่อจากธนาคารออมสินนะครับ ที่มีความตั้งใจจริงที่จะช่วยคนตัวเล็กๆนะครับ อย่างเราๆหลายๆคนเนี่ยได้มีโอกาสได้เข้าถึงสินเชื่อที่ถูกกฎหมาย โดยที่ไม่ต้องสนเงินนอกระบบให้อันตรายอีกต่อไป มาเริ่มกันที่ตัวแรกครับ จะเป็นสินเชื่อธนาคารประชาชน สามารถที่จะกู้ยืมกันได้สูงสุด 200,000 บาทครับ แล้วก็ให้ผ่อนชำระกันได้นานยาวๆถึง 8 ปีด้วยกัน ในอัตราดอกเบี้ย 0.5% ถึง 1% ต่อเดือนเท่านั้น ตัวนี้นะครับจะให้เพื่อเป็นเงินทุนหมุนเวียน หรือว่านำไปใช้จ่ายในยามที่จำเป็น โดยจะใช้เอกสารง่ายๆครับ ทั่วๆไปไม่เยอะมาก และก็ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันแต่อย่างใดนะครับ แต่ถ้าหากว่าใครพอจะมีหลักทรัพย์อะไร ก็สามารถนำมาเพิ่มโอกาสในการได้รับการอนุมัติ หรือว่าเพิ่มวงเงินที่มากขึ้นก็ได้ครับ ต่อมานะครับเป็นสินเชื่อธุรกิจรายย่อย ตัวนี้นะครับจะเน้นขยายธุรกิจ โดยจะให้วงเงินสูงสุด 1 ล้านบาทกันเลย และก็ผ่อนชำระได้นานถึง 10 ปีด้วยกัน ตามอัตราดอกเบี้ย 6.29% ต่อปีครับ ขอเพียงแค่ผู้ที่สนใจนั้นนะครับ มีธุรกิจอยู่จริง มีทะเบียนพาณิชย์ ก็เข้ามาเอาตัวนี้ไปได้เลยครับ ขอแนะนำสักหน่อยนะครับ อยากจะให้ ทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้ชัดเจนไว้ด้วย เพื่อเพิ่มความรวดเร็วและแน่นอนครับ สุดท้ายนะครับจะเป็นสินเชื่อสำหรับฟรีแลนซ์อย่างเช่นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ต่างๆ รวมไปถึงไรเดอร์มอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับ สินเชื่อตัวนี้นะครับมีชื่อว่าสินเชื่อเพื่อผู้ประกอบการรายย่อย หรือว่าเพื่ออาชีพอิสระนะครับ โดยจะให้กู้ยืมได้สูงสุดถึงคนละ 100,000 บาท ผ่อนได้นานถึง 8 ปี ดอกเบี้ยเพียงแค่ 1% เท่านั้น ตัวนี้ก็ไม่ใช้หลักประกันครับ หรือว่าจะใช้ก็ได้เช่นกัน เอกสารที่ใช้นะครับทั้ง 3 สินเชื่อนี้จะคล้ายๆกันครับ หลักๆแล้วก็จะเป็นบัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน และก็หลักฐาน แสดงอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นใบอนุญาต รูปกิจการ แล้วก็หลักฐานรายได้ต่างๆครับ แนะนำกันอีกนะครับ ถ้าอยากจะให้ผ่านกันง่ายๆนะครับ ไม่เรื่องมาก แนะนำให้ถ่ายรูปกิจการของเราให้ชัดเจน เตรียมเอกสารทุกอย่างให้ถูกต้องครบถ้วนนะครับ รอไว้ได้เลย แล้วก็เดินทางไปสมัครขอสินเชื่อกันได้ครับ ที่ธนาคารออมสินใกล้บ้านของเรานะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ และมีเงินสุขภาพแข็งแรงนะครับ เงินไม่ขาดมือ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ